สวัสดีค่ะ ครูชื่อจิรนันท์เชียงแสน เด็กๆเรียกสั้นๆว่า kuPOP ครูทำหน้าที่สอนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เด็กๆจะได้เรียนกับครูหลายๆเรื่องด้วยกันนะคะ ตัวอย่างเช่น สิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิต หรือว่าสิ่งไม่มีชีวิต นอกจากนี้แล้วยังมีเรื่องชีวิตของพืชที่เราจะเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต หลังจากเด็กๆได้เรียนบทนี้แล้ว เด็กๆจะได้ตอบคำถามอะไรได้บ้าง เราจะไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ด้วยกันนะคะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้จากบทนี้นะคะ นักเรียนต้องสามารถเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตออกจากกันให้ได้นะคะ
ยกตัวอย่างสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรา ถ้าเรามองออกไปข้างนอกหน้าต่าง เราก็จะเห็นพวกต้นไม้ใช่ไหมคะ เห็นพืชชนิดต่างๆเนาะ มองออกไปบนท้องถนนเราก็จะเห็นรถที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ มองออกไปบนท้องฟ้านะคะ เราก็จะเห็นพวกเครื่องบิน แล้วก็ถ้าอยู่ในห้องเรียนก็จะเห็นพวกกระดาษ สมุด หรือว่าหนังสือ เราก็จะเห็นพวกดินสอ นอกจากนี้เราก็จะเห็นมนุษย์ หรือว่าเพื่อนๆของเรา พ่อแม่พี่น้องของเรา สิ่งตรงสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ล้วนเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราทั้งสิ้นเลยค่ะ สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราคืออะไร บางคนก็สงสัยง่ายๆเลยค่ะ สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราก็ตรงตามชื่อเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิต หรือว่าสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ เรามาดูสิ่งมีชีวิตกันก่อนเลย สิ่งมีชีวิตที่เราจะต้องรู้จักคือมนุษย์เราหรือว่าคนเรานั่นเอง นอกจากมนุษย์เราแล้วก็ยังเป็นพวกพืช พวกสัตว์ สามอย่างนี้ล้วนเป็นสิ่งที่มีชีวิตทั้งสิ้นเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตนะคะ จากภาพหนูจะเห็นว่าเด็กชายคนนี้กำลังขี่จักรยาน เด็กชายคนนี้จัดเป็นสิ่งที่มีชีวิต ส่วนจักรยานเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ดูตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตอันต่อไปเลยก็คือพวกกุ้งใช่ไหมคะ พวกนกหรือว่านกที่กำลังกินกบ กบก็เป็นสิ่งมีชีวิต นกก็เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็กระรอกนะคะ ก็เป็นสิ่งมีชีวิต รวมถึงพืชต้นไม้ชนิดต่างๆด้วยจัดเป็นสิ่งมีชีวิตทั้งนั้นเลยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนคนหรือมนุษย์ ครูบอกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ สิ่งมีชีวิตนั้นจะต้องกินอาหารได้ อย่างเช่นคนของเรา เรารับประทานอาหารหรือว่ากินอาหารโดยใช้ปากค่ะ เรามีการเจริญเติบโต คือตั้งแต่เด็กๆ เปลี่ยนไปเป็นวัยรุ่น แล้วเป็นวัยผู้ใหญ่ จากนั้นก็เป็นวัยชรา อันนี้คือ ขั้นตอนการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ เราสามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะ โดยการเดิน โดยการวิ่ง การกระโดด เราสามารถที่จะหายใจได้ค่ะ เราหายใจโดยใช้จมูกของเรา เราสามารถที่จะสืบพันธุ์ให้ลูกหลานได้เนาะ อันนี้ก็คือ เราที่จะสามารถสืบสืบทอดนะคะ คุณลักษณะต่างๆของเราไปสู่รุ่นลูกแล้วก็รุ่นหลานได้นั่นเอง ต่อไปครูจะพูดถึงสัตว์นะคะ ยกตัวอย่างจากภาพนี้เป็นภาพของสิงโตแล้วก็ลิง เด็กๆสังเกตค่ะ สิงโตกับลิงมีปากไหมคะ มีใช่ไหมปากของเขาก็เอาไว้กินอาหารเหมือนกับคนเราเลยค่ะ แล้วเขาก็มีการเจริญเติบโตเหมือนกับคนเราเลย คือตั้งแต่สิงโตตัวเล็กๆนะคะ กลายเป็นสิงโตตัวที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็กลายเป็นสิงโตตัวเต็มวัยนั่นเอง สิงโตนั้นสามารถเคลื่อนไหวได้นะคะ หรือว่าสัตว์ทุกชนิดนี่แหละสามารถเคลื่อนที่ได้เหมือนกัน บางชนิดสามารถที่จะวิ่ง บางชนิดสามารถที่จะกระโดด บางชนิดสามารถที่จะบิน ยกตัวอย่างเช่นนก บางชนิดสามารถที่จะเลื้อยคลานก็คือสามารถ ที่จะคลืบคลานไปได้อย่างเช่นงูนะคะ หรือว่าไส้เดือนดิน จระเข้ เต่า พวกนี้ก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะ บางชนิดสามารถที่จะว่ายน้ำได้ ยกตัวอย่างเช่นพวกปลาต่างๆนะคะ บางชนิดก็หายใจ หายใจโดยใช้ปอด หายใจโดยใช้เหงือกเนาะ ถ้าหายใจโดยใช้เหงือกจะต้องเป็นสัตว์น้ำ ถ้าหายใจโดยใช้ปอดจะต้องเป็นสัตว์บกนั่นเองแล้วก็สัตว์ก็เหมือนกับมนุษย์เลยค่ะ สามารถที่จะสืบพันธุ์แล้วให้ลูกให้หลานต่อๆไปได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อกี้ครูพูดไปแล้วนะในเรื่องของมนุษย์กับสัตว์ ต่อไปพืช พืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกันค่ะ พืชนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่จะกินอาหารโดยใช้ปากได้ไหมคะ ใช้ปากได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าพืชไม่มีปากเนาะ แล้วเคยสงสัยไหมคะว่าพืชนั้นจะรับอาหารมาจากไหน คำตอบก็คือถ้าสังเกตต้นพืชเขาก็จะมีรากใช่ไหมคะ ที่จะอยู่ส่วนปลายข้างล่างสุดของต้นพืชเลย พืชทุกชนิดนั้นจะมีรากแล้วก็รากของพืชนี้เลยค่ะ เป็นตัวที่จะดูดน้ำ ดูดแร่ธาตุหรือว่าอาหารเข้าไปในลำต้นพืชนั่นเอง พออาหารเข้าไปแล้วพืชก็จะเจริญเติบโตค่ะ พืชนั้นสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุด พืชนั้นสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ค่ะ การเคลื่อนไหวของเขาก็คือ บางชนิดเนี่ยสามารถที่จะเลื้อยพันกับต้นไม้ชนิดอื่นได้นะคะแล้วก็พืชนั้นหายใจทางใบ เพราะว่าใบของเขาจะมีคำศัพท์ที่ชื่อว่าปากใบ ที่ทำหน้าที่ในการหายใจ ในการแลกเปลี่ยนก๊าซแล้วก็พืชนี้เหมือนกับมนุษย์และสัตว์เลยค่ะสามารถที่จะขยายพันธุ์แล้วก็ให้กำเนิดลูกหลานได้ค่ะ ทีนี้สิ่งมีชีวิตที่ครูได้พูดไปแล้วก็คือเรื่องของคนเรื่องของสัตว์แล้วก็เรื่องของพืชเรามาสรุปลักษณะของสิ่งมีชีวิตกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ สิ่งมีชีวิตจะต้องมีลักษณะสำคัญดังต่อไปนี้ อันที่หนึ่งค่ะสิ่งมีชีวิตนั้นจะต้องหายใจได้เรา สัตว์แล้วก็พืชหายใจค่ะเด็กๆสงสัยไหมคะว่าเราหายใจนั้นเอาก๊าซอะไรเข้าไปในร่างกายของเราคะ คำตอบก็คือก๊าซออกซิเจนใช่ไหมเราหายใจเอาก๊าซออกซิเจนเข้าไปในร่างกายเราค่ะจากนั้นเราก็หายใจเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในร่างกายเรานั้นออกไปข้างนอกค่ะเช่นเดียวกับสัตว์เลยแต่ว่าพืชนั้นเขาจะหายใจเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาข้างในตัวเขาค่ะแล้วเขาก็จะปล่อยออกซิเจนออกไปข้างนอกออกซิเจนที่เขาปล่อยออกมาคน แล้วก็สัตว์ก็นำไปใช้ต่อได้ดังนั้นพืชจะแตกต่างนิดนึงนะคะแตกต่างจากคนกับสัตว์ตรงนี้นั่นเอง คุณสมบัติอันที่สองสิ่งมีชีวิตจะต้องสามารถที่จะกินอาหารได้อาหารที่เรากินเข้ามานั้นเราก็เอามาใช้ในการเจริญเติบโตอาหารที่เรากินเข้ามานั้นก็จะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานค่ะพลังงานตรงนี้ทำให้เราสามารถเคลื่อนที่ได้ทำให้เราสามารถพูดได้เพราะว่าคนเราแล้วก็สัตว์แล้วก็พืชจะต้องใช้พลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะดังนั้นอาหารที่เรารับประทานเข้ามานี้จะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานทำให้เรานำพลังงานนี้ไปทำกิจกรรมและดำรงชีวิตประจำวันของเราได้ในที่สุดค่ะ คุณสมบัติต่อไปของสิ่งมีชีวิตคือสิ่งมีชีวิตจะต้องเคลื่อนไหวได้สิ่งมีชีวิตนั้นจะต้องเคลื่อนที่ไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งนะคะเพื่อไปหาอาหารหรือการหลบหนีจากการถูกล่าได้ยกตัวอย่างเช่นครูเอาภาพของเสือดาวมาให้นะคะเสือดาวเนี่ยสามารถที่จะวิ่งได้อย่างรวดเร็วเพื่อที่จะไปจับเหยื่อที่อยู่ข้างหน้าได้เหยื่อของเขาก็จะเป็นพวกกวางหรือว่าวัวควายนะคะเหยื่อตัวไหนที่วิ่งช้าก็จะถูกเสือดาวนั้นจับไปกินได้ในที่สุดภาพที่สองเป็นภาพของไฮยีน่านะคะที่กำลังออกหาอาหารโดยการล่าเหยื่ออยู่เช่นเดียวกัน นอกจากผู้ล่าอย่างเสือดาวและไฮยีน่าแล้วเหยื่อจะต้องมีการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วเพื่อที่จะหลบหนีจากผู้ล่านั่นเองดังนั้นสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะต้องมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาหรือแม้กระทั่งคุณครูเองกำลังพูดอยู่แล้วมีการเคลื่อนไหวคุณครูก็จัดเป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกันนะคะเด็กๆนั่งเรียนอยู่หรือว่าพูดคุยกับเพื่อนพ่อแม่ ก็มีการเคลื่อนไหวเหมือนกันเนาะ บางทีเราหิวน้ำก็เดินออกไปดื่มน้ำ เราก็มีการเคลื่อนไหวแล้ว ดังนั้นเราก็จัดเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นคุณสมบัติเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตได้ ยกตัวอย่างเช่นพืชนะคะ พืชทุกชนิดเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ตลอดชีวิตเลย ไม่ว่าจะเป็นพืช ที่มีอายุน้อยๆ หรือว่าพืชที่มีอายุมากๆนะคะ เขาก็จะเจริญเติบโตของเขาได้ต่อเนื่องเลย คือการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยเราวัดจากความสูงแล้วก็ขนาดของพืชนั่นเอง แตกต่างจากคนแล้วก็สัตว์ค่ะ คนจะหยุดการเจริญเติบโตที่อายุ ยี่สิบห้า ปี ดังนั้นในช่วงวัยเด็กเนี่ยจะถือว่าเป็นวัยที่เจริญเติบโตได้เร็วที่สุด ยกตัวอย่างเช่น เด็กๆอยู่ชั้นป หนึ่ง นะคะ เป็นวัยที่ต้องการสารอาหาร แล้วก็ต้องการแร่ธาตุต่างๆ เพื่อใช้ในการเจริญเติบโต ดังนั้นถ้าเราอยากเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดี มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยากเป็นคนที่เจริญเติบโตได้ดีนะคะ มีความสูงที่มากกว่าเพื่อนๆ เราก็จะต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบทั้งห้าหมู่นะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอ ดื่มนมทุกๆวันก่อนนอน เพราะว่านมนั้นจะมีธาตุที่ชื่อว่าแคลเซียม ที่จะไปเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกแล้วก็ฟันของเรา ทำให้เรานั้นตัวสูงยิ่งขึ้นค่ะ และที่สำคัญเด็กๆจะต้องรู้จักการออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนอย่างเพียงพอค่ะ ค่ะ คุณสมบัติต่อไปของสิ่งมีชีวิตจะต้องสืบพันธุ์แล้วให้ลูกให้หลานได้ สิ่งมีชีวิตนั้นมีการสืบพันธุ์ออกลูกออกหลานเพื่อเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิตนะคะ แล้วก็ถือเป็นคุณสมบัติที่สำคัญเลย เพราะว่าถ้าสิ่งมีชีวิตนั้นไม่สืบพันธุ์ให้ลูกให้หลาน ก็จะไม่มีสิ่งมีชีวิตในรุ่นต่อๆไปนั่นเอง คุณสมบัติอีกอันนึงของสิ่งมีชีวิตคือการขับถ่ายค่ะ ในร่างกายของเรานั้นมีของเสียเกิดขึ้น ถ้าเราไม่ยอมขับถ่ายออกไปเลย ก็จะก่อให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายของเรา ดังนั้นเราสัตว์หรือแม้กระทั่งพืชนะคะ จะต้องมีการกำจัดของเสียที่เรานั้นแหละไม่ต้องการ ตัวอย่างของเสียยกตัวอย่างเช่น อุจจาระ ปัสสาวะ หรือว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีอยู่เยอะในร่างกายเรานะคะ เราก็จะต้องกำจัดก๊าซนั้นออกไปเช่นเดียวกันค่ะ คุณสมบัติอันต่อไปของสิ่งมีชีวิตคือ จะต้องตอบสนองต่อสิ่งต่างๆได้ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศแสงแดดนะคะ ล้วนเป็นสิ่งเร้า ซึ่งสิ่งมีชีวิตจะต้องตอบสนองต่อสิ่งเร้านั้นๆ เพื่ออะไรก็เพื่อความอยู่รอดค่ะ ยกตัวอย่างภาพที่ครูเอามาให้ดูเป็นภาพของดอกทานตะวันที่พยายามจะหันหน้าเข้าหาแสงอาทิตย์ค่ะ ทำไมเขาต้องหันหน้าเข้าหาแสงอาทิตย์ด้วย เพราะว่าเขาต้องการแสงนั่นเองค่ะ แสงนั้นสำคัญต่อการสร้างอาหารของพืชมากๆเลย เพราะว่าพืชจะใช้แสงแล้วก็ใช้น้ำในการสร้างอาหารเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายของเขาค่ะ ยกตัวอย่างภาพที่สองนะคะ เป็นหมีกำลังนอนหลับอยู่ใช่ไหม หมีโดยเฉพาะหมีที่อยู่บริเวณขั้วโลกเหนือนะคะ จะเป็นหมีที่มีสีขาวแล้วก็เขาจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่หนาวมากๆเลย ดังนั้นเขาจะพยายามอยู่ในถ้ำ เพราะว่าในถ้ำเนี่ยค่อนข้างอบอุ่น แล้วเขาจะทำการจำศีลนะคะ จำศีลก็คือจะหลบอยู่แต่ในถ้ำนั้นเป็นเวลานานหลายๆเดือนค่ะ เพราะว่าสภาพอากาศข้างนอกนั้นแหละ หนาวจนเกินไปไม่เหมาะที่จะไปหาอาหาร ดังนั้นเขาก็จะเก็บตัวอยู่แต่ในถ้ำนะคะ สิ่งที่เขาทำอยู่ในถ้ำก็คือไม่ได้ทำอะไรมากมายค่ะ ก็คือนอนอย่างเดียวเนาะ เพื่อที่จะเก็บพลังงานไว้นั่นเอง อันต่อไปนะคะ เราจะพูดถึงสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตก็จะตรงข้ามกับสิ่งมีชีวิตเลย โดยที่สิ่งไม่มีชีวิตนั้นไม่ต้องการการเจริญเติบโตค่ะ การเจริญเติบโตไม่จำเป็นสำหรับเขาเลย สิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถเคลื่อนที่ด้วยตัวเองได้ จะต้องถูกพาให้เคลื่อนที่โดยสิ่งมีชีวิต ยกตัวอย่างเช่นคนเรายกโต๊ะยกเก้าอี้ไปในที่ต่างๆ ซึ่งโต๊ะกับเก้าอี้นั้นไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เองใช่ไหมคะ ดังนั้นโต๊ะกับเก้าอี้เป็นสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตอีกอย่างหนึ่งจะสืบพันธุ์แล้วก็ให้ลูกหลานไม่ได้เลยค่ะ นอกจากนี้สิ่งไม่มีชีวิตก็ขับถ่ายไม่ได้เลยสิ่งไม่มีชีวิตไม่มีลมหายใจ เขาไม่ต้องการก๊าซออกซิเจน เขาไม่ต้องการก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เพราะเขาไม่มีอวัยวะที่ใช้ในการหายใจนั่นเอง สิ่งไม่มีชีวิตไม่มีความรู้สึกค่ะ แล้วก็สิ่งไม่มีชีวิตไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆ ไม่มีการตอบสนองต่อความรู้สึกต่างๆซึ่งถ้าเด็กๆสังเกตดูนะคะ จากสไลด์ที่คุณครูได้โชว์ให้ดูเนี่ย จะสังเกตว่าสิ่งไม่มีชีวิตมีคุณสมบัติที่ตรงกันข้ามกับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลยถูกไหมคะ สงสัยไหมคะว่าสิ่งไม่มีชีวิตนั้นได้แก่อะไรบ้าง ครูจะแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆเลย คือสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากการสร้างของมนุษย์ หมายความว่ามนุษย์หรือว่าคนเรานี่แหละค่ะ ที่จะไปสร้างสิ่งไม่มีชีวิตนั้นออกมา แล้วอันที่สองนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เดี๋ยวเรามาดูทีละอันกันก่อนเลย เรามาดูสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดจากการสร้างของมนุษย์นะคะ ได้แก่อะไรบ้าง อันแรกเลยคือ ตึกต่างๆ บ้าน อันนี้คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ รถยนต์นะคะ รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรยานก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ หรือแม้กระทั่งหุ่นยนต์ หุ่นยนต์จัดเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต ถูกสร้างขึ้นมาโดยมนุษย์นะคะ ลองดูตัวอย่างของสิ่งไม่มีชีวิตที่ถูกสร้างโดยมนุษย์ค่ะ อันแรกก็เป็นพวกหม้อใช่ไหมที่ใช้ทำอาหารต่างๆ พวกเครื่องครัวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระทะตะหลิวนะคะ ใช่หมดเลย รวมถึงเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ อันนี้ก็เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยมนุษย์เช่นเดียวกันค่ะ หรือแม้กระทั่งเรือ แม้กระทั่งพัดลมนะคะแล้วก็รถไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินเนาะก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตด้วย รวมถึงถ้าอยู่ในห้องเรียนก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ อันนี้มนุษย์ก็สร้างขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ หรือแม้กระทั่งปัจจุบันนั้นเด็กๆมีโทรศัพท์ใช่ไหมคะ โทรศัพท์เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่ถูกสร้างโดยมนุษย์เช่นเดียวกัน เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะครูจะให้เด็กๆนั้นวงกลมภาพสิ่งไม่มีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยมนุษย์ทำได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพร้อมกันเลย มาดูอันแรกเลยค่ะ อันแรกเป็นกล้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอต่างๆ เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่ถูกสร้างโดยมนุษย์ อันที่สองค่ะ เป็นลูกบอลใช่ไหมคะ หรือแม้กระทั่งโต๊ะก็เป็นนะ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น กระถางต้นไม้ค่ะ โคมไฟค่ะ หมอน โซฟา ประตู หน้าต่าง ล้วนเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่ถูกสร้างโดยมนุษย์ทั้งนั้นเลยนะคะ ทีนี้อันที่สองค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อันนี้มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นเลยค่ะ แต่ว่าจู่ๆก็เกิดขึ้นมาเองเลย ได้แก่อะไรบ้าง จากภาพนี้หนูจะเห็นเป็นทะเลใช่ไหมคะ แล้วก็เห็นเป็นทราย ทั้งสองอันนี้เป็นสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ ที่เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันค่ะ อันแรกนะคะ ได้แก่ทราย ดิน ก้อนหิน แล้วก็น้ำเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ ลองมาดูภาพนี้นะคะ ครูจะให้เด็กๆวงกลม สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ ทำได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลย อันแรกนะคะ อากาศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมอกควันต่างๆ อันที่สองนะคะ ก้อนหินค่ะ เป็นสิ่งมี ขอโทษค่ะ เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ น้ำค่ะ แล้วก็พื้นดินต่างๆด้วยเนาะ จากตัวอย่างนี้หวังว่าทุกคนคงจะแยกให้ออกนะคะ ว่าอันไหนเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น อันไหนเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ ทีนี้เด็กๆสงสัยไหมคะ ว่าระหว่างสิ่งที่มีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตแตกต่างกันอย่างไร ครูก็เลยมีตัวอย่างมาให้ค่ะ ครูมีตัวอย่างที่เปรียบเทียบระหว่างแมวกับโต๊ะ ซึ่งแมวเป็นสิ่งมีชีวิตและโต๊ะจัดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต แมวกับโต๊ะนั้นมีลักษณะเหมือนกัน หรือว่าแตกต่างกันอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ มาดูความเหมือนก่อนนะคะ แมวนั้นมีสี่ขา แล้วโต๊ะก็มีสี่ขาเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้เรามาดูความแตกต่างนะคะ แมวนั้นสามารถที่จะเปลี่ยนรูปร่างให้ใหญ่ขึ้นได้ คือจากแมวตัวเล็กๆ ก็เป็นแมวที่เป็นวัยรุ่นใช่ไหมคะ จากนั้นก็เป็นแมวที่เป็นวัยผู้ใหญ่หรือว่าตัวเต็มวัยเลย แสดงว่าเขามีการเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นโต๊ะ โต๊ะจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเลยนะคะ ถ้าครูเอาโต๊ะมาหนึ่งตัว ทิ้งไว้ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ จะเป็นเดือนจะเป็นปีเขาก็มีรูปร่างที่เท่าเดิมค่ะ ไม่มีการเจริญเติบโตนั่นเอง ความแตกต่างอันต่อไปคือ แมวสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ แมวสามารถที่จะกระโดดได้นะคะ แต่ว่าโต๊ะนั้นเคลื่อนที่ไม่ได้ค่ะ ความแตกต่างอันต่อไปคือแมวสามารถที่จะกินอาหารได้ค่ะ สามารถที่จะกระโดดขึ้นไปกินอาหารบนโต๊ะได้ แต่ว่าโต๊ะนั้นกินอาหารไม่ได้ค่ะ แมวนั้นสามารถที่จะหายใจได้นะคะ เพราะว่าแมวมีจมูกเนาะ หายใจเอาก๊าซออกซิเจนเข้าไปได้ แต่ว่าโต๊ะนั้นหายใจไม่ได้ค่ะ โต๊ะไม่มีจมูกถูกไหม ก็เลยหายใจไม่ได้นั่นเองแมวนั้นสามารถที่จะสืบพันธุ์แล้วก็ให้กำเนิดลูกหลานได้ค่ะ แต่ว่าโต๊ะนั้นไม่สามารถที่จะสืบพันธุ์ได้ ดังนั้นโต๊ะก็ไม่สามารถที่จะให้ลูกให้หลานต่อๆไปได้ค่ะ แมวสามารถที่จะขับถ่ายเอาของเสียออกไปได้ อย่างเช่นอุจจาระนะคะ แต่ว่าโต๊ะนั้นขับถ่ายไม่ได้เลยค่ะ จากตัวอย่างที่ครูให้เมื่อกี้คือระหว่างแมวซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตกับโต๊ะซึ่งเป็นสิ่งไม่มีชีวิต สามารถสรุปความแตกต่างของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตได้ดังตารางนี้นะคะ มาดูแต่ละข้อกันเลยค่ะ สิ่งมีชีวิตหายใจได้ สิ่งไม่มีชีวิตหายใจไม่ได้ค่ะ สิ่งมีชีวิตกินอาหารกินน้ำได้ แต่สิ่งไม่มีชีวิตไม่กินทั้งอาหารแล้วก็ไม่กินทั้งน้ำเลยค่ะ สิ่งมีชีวิตขับถ่ายเอาของเสียออกไปได้ แต่สิ่งไม่มีชีวิตไม่มีการขับถ่ายเลย สิ่งมีชีวิตมีการเจริญเติบโตเปลี่ยนรูปร่างได้ จากตัวเล็กๆให้กลายเป็นตัวใหญ่ๆได้ แต่ว่าสิ่งไม่มีชีวิตรูปร่างเท่าเดิมค่ะ ไม่มีการเจริญเติบโตเลย สิ่งมีชีวิตสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ เคลื่อนไหวไปหาอาหารได้ แต่เป็นแต่ถ้าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เขาจะไม่เคลื่อนที่เลย เขาจะอยู่นิ่งๆเนาะ สิ่งมีชีวิตสามารถที่จะสืบพันธุ์ให้ลูกให้หลานได้ แต่สิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถสืบพันธุ์ให้ลูกให้หลานก็ไม่ได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งมีชีวิตสามารถที่จะตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ ยกตัวอย่างเช่น สัตว์จำศีล หรือว่าดอกทานตะวันหันหน้าเข้าหาแสงอาทิตย์ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเลยค่ะ อย่างเช่นเราเอาไม้ไปตีโต๊ะ โต๊ะก็จะไม่รู้สึกเจ็บเลยนั่นเอง ทำไมเราถึงจะต้องจำแนกหรือว่าแยกสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตออกจากกันด้วย มีประโยชน์นะคะ ที่เราจะต้องแยกข้อที่หนึ่งค่ะ ทำให้สะดวกในการศึกษาสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ ข้อที่สอง ทำให้เรารู้ถึงลักษณะโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตที่อาจจะเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันก็ได้ และข้อที่สามค่ะ ทำให้เรารู้ถึงความสัมพันธ์และการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ยกตัวอย่างเช่น คุณครูกำลังสอนวิชาวิทยาศาสตร์ให้แก่เด็กๆอยู่ คุณครูจะต้องใช้ PowerPoint หรือว่าใช้คอมพิวเตอร์ในการสอน ดังนั้นความสัมพันธ์ก็คือคุณครูเป็นสิ่งมีชีวิต ส่วนคอมพิวเตอร์เป็นสิ่งไม่มีชีวิต ซึ่งจะต้องทำงานด้วยกัน และมีความสัมพันธ์กัน ถ้าคุณครูไม่ใช้คอมพิวเตอร์ เด็กๆก็จะเรียนไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่เห็นภาพ อันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตที่มีที่สัมพันธ์กันนะคะ